สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ้อกับสองแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่านะพี่น้อง กับสวัสดีเบิดทุกหม่องทุกบอนบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศเด้อปะลุง พี่น้องตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาบ้านป่านะพี่น้องเนาะ พ้นกะแหลกำดำปื้อมาเลยพี่น้องเอ้ยจักเสร็จแนวใดเนาะบัด พวกพอน้องอันนึงแบกเขากระถึก อืม ว้ามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดมาแล้วแม่ยายเจินเผาอันมันอยู่หน้าเนาะเสร็จได้นี่ สวัสดโพดโพมืดผ่ามืดพ้นไทปลาลุงเฮาย่านลมนะเนาะ คันตกบ่มีลมมีหยังกะคายอยู่เนาะพี่น้องเนาะย่านแต่ลม งัวก็แล่นกระถึกทงไห้ทงหน้าอยู่พี่น้อง คนสิมานะงัวก็แล่นปบผ้าปบคนนะพี่น้อง อ่า คือมืดเกาะมืดเกาะมาแล้วนี่ มืดมาแล้วพี่น้อง ตกบ่มีลมก็ดีกันเนาะ อืม ว้า ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็มืดเกาะมืดกล่องนะพี่น้องเนาะอืม แม่น้องแก้มบุ๋มสิเมื่อได้บ่เด้พี่น้อง เฮาย้านแต่ลมนะพี่น้องเนาะเห็นบ่พี่กาย รถพ่อใหญ่จ้อยจนไหล รถไถเพิ่นน่ะจนเล่น ปีกายปีก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าลมมันแรงเนาะปาลุง เอ้า ก็พอแห้งอยู่ดอกแม่ใหญ่จื้อ ยังอยู่หน้าเพิ่นเนาะอยู่สวนมัน มืดผ้ามืดพ้นมาแล้ว ทั้งพ้นกับทั้งผ้าอยากแดงๆเนี่ยพี่น้อง ทั้งผ้าก็ได้
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมากินลูกชิ้นนำกันเด้อพี่น้องเลย
ป้าพี่น้อง
เด้อแซ่บๆพี่น้องเลย
แซ่บๆเลยจ้าพี่น้องเอ้ยพ้นจะปันแห้งแท้แห้งว่าแต่พี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มเมื่อไปได้เลยพี่น้องจ๋า
โอ้ยบงนี่มาตก
เอาแม่เอาเข้ามา
พอมันขับมาเด้
มันทำมันมืดแล้วเลย
แม่มันทำมันมืดพี่น้องเลย ย่า
นางนี่ลูกนี่นี่นางนี่ตั้งน้อย
เด้อ
มาให้นาง
พาพากันนั่งกินกันเนาะ
ถ้าใจอ่านก็กูบอกมากิน
แม่
กินแล้วแรงเด้อสิบอกเด้อ เอาไปหนึ่งคนโต๊ะ
โอ้ ฝนตก
โต๊ะค่ะ
กินแล้วแรงเลยบ่แม่
เสือกกับบนุ่งไม่ค่อยนั่งก็กัน
อ่าพี่น้องเอ้ยหลังจากแม่น้องแกบุ้มว่าว่าพ้นสิแห้งพี่น้องแม่กำดำปื้อมาเพราะว่า ก็พันแห้งแท้แห้งว่าแท้ป้าลุง แม่น้องแกบุ้มยังเมื่อยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยหกโมงแรงนะตอนนี้นะ อ้าโพดโพ พ้นกับพ้นอะไรรอนะพี่น้องเนาะ แห้ง จำย่ามมัน เดือนหาเดือนหกเลยพี่น้องพ้นน่ะ โคตรว่าแห้งอะลี โอ้น้ำพี่น้องเอ้ยจักจานพี่น้อง โคตรว่าแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำพ้นจักจานเลยพี่น้อง ป้านนี่ยังมืดก้อมืดกล้องอยู่ป้าลุงเอ้ยยังแม่น้องแก้มบุ๋มนี่สิเมื่อได้อยู่บ่เด้มื้อนี่เนาะ สั่นหนาวหยอกๆแน่ๆเลยจ้า อุ้ยตายเลย เอา ให้ปัญญางมานะ เอาเอา พลาดเตอพลาดเตินนะเนาะ
ได้พี่น้อง
ทงยังอะไรนะ
โอ้ยคนให้กัน
เมื่อบ่ได้ซ้ำเฮ็ดได้เขียวพ้นจะไปแห้งแท้ดิฮึ
พอพอนึกให้ว่าหนึ่งเข่าเห็ดกินจะเป็นยังเออ
อุ้ยแมนแมนแมนสากว่าละบ่โคมนะ
ถ้าเสือเสือไฟดับเลยเด้
เออ โคมบ่เต็มนะเฮ้ยไปย่างอยู่ไซพอเนยป่ะ
ไปเยี่ยมแค่ผมเขาเคยไปแล้วแค่ผมเฮ้ยฝนแห้งปัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ได้ดิโคมแม่น้องแค่บุ้มก็ยังบ่มีซ้ำ พี่น้องจ๋าดูที่น้ำพ้นพี่น้องโพดโพเลยพี่น้องเอ้ยสิถ่วมเพราะรถจักรพ่อใหญ่จ้อยเลย พ้นแห้งอะลี แห้งแท้แห้งว่าเนาะพี่น้องเนาะ ป้าโพดโพ โพดโพเลยพี่น้อง อ่า อ่า น้ำสับปะกระดอกกระเดียแท้นี่ ป้า ฮะ ป้าลุง เบิ่งน้ำกันเด้อ เกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้วพ้นแห้ง <laughs> พอลิ้นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ว่าโอ้ตำสายตำขัวเนาะพี่น้อง <coughs> แต่ยังปานเนี่ยยังมีคนขี่รถ
ข้างที่รถแข่งคน
โอ้โห ฝนแห้งขนาดนี้ด้วยเหรอ
มาแล้วนี่สิได้จับเอิง
เฮ้ยเฮ้ยโคมมาได้สิได้วะ
เออ
ต้องมีและโคม
บ่มีแล้ว
ห่าน
มาแรงว่าสิได้จับพึ่งพี่น้องมันสิได้จับจะบ่คะแนนบ่
คันฝนตกแบบนี้มันก็ได้โพดและอื่นนะ
<laughs> แม่ ต้องเอาเครื่องบินขึ้นอยู่บ่
เออ
โอ้
<coughs> ป้าพี่น้องป้านี่ยังมืดเลยผูกผูตารถจักรมาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็หกโมงแรงแล้ว ตารถจักรผูผูผู ผูสำแสงผีปอบเลย <laughs> พี่น้องจ๋า <laughs>
เอา มีเพื่อนเลยเดียว มันถ่ายเอาเพื่อนเลยมันมาแบบนี้มันจะเปิดกล้องเออโอเค ถ่ายมันเห็นกับถ่ายแจ้งๆเฮ้ยเขาถ่ายเลย พี่น้องมา มาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์นำกันนะพี่น้องเด้อ
ป้าน้องหนาตั้งบริยานพายานพลนะลีพี่น้องเอ้ยโพดโพ
พี่น้องเอ้ย กลางร่มออกมาสู่บรรยากาศพี่น้องฝนตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำน่ะก็สิท่วมบ้านป่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำท่วมบ้านป่าแล้ว
เอามันถ่วมไปเลย
ฟ้าน้ำจนบ่ไหลพี่น้องเอ้ยฟ้าขึ้นไหล
น้ำอึ้งตึ้งเลยพี่น้องเบิ่งดูนี่
แม่นพี่น้องแต่ว่ามันมันมืดฝนเจ้ากับใต้ไผ่มาเนาะ
ตา เฮ้ย จะคือ อย่าคือแซงผีปอบน้อย หากเขาบ่เคยเห็นดอกพี่น้องเขาเว้าลิ้นว่าหัวเด้อ
แม่นปันแซงที่ปอบลายพี่น้องเลย
แต่ว่า แซงมาบมาบนะพี่น้องเนาะ
ทางนี้กับพี่น้องน้ำเต็มพี่น้องเลยพี่ ทางนี้ก็เต็มเลยนะ
ฟ้าฝนแห้งเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็จนแข่งคน
ว้าพระเจ้ามาแต่ไทยแต่คู่มาก็มาแต่ซ้อนโรงเรียนพี่น้องเลย
โอ้
เออ
เปียกเลยคู่กะ
คู่ฮะก็มาแต่ซ้อนนักเรียน
เออ
ก็อยากอ่อนหย่อน พี่น้องยังบ่ตกอยู่แถวนี้ ยังครึ้มอยู่ตอนนี้นะ
แม่นแม่นยังสิลงไม้อยู่นี่
แม่น
ป้าโธ่
อึ่งมื้อแลงนี่คือสิอึ่งอ่างอ่างน้องต้านมาส่วนไปเด้อน้องต้านเด้อ
คือสิอืดอาดอึกอาก
เอ้ยบ่
อึกอากพี่น้องเฮาสอนเรื่องอึ่งเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิฮ้องแบบนี้หรือบ่หากปกติอึ่งมันก็สิแบบนี้แหละอึ่งอึ่งแม่หมาย
จับอึ่งมาแลง
<laughs> อึ่งแม่หมายมันก็สิอึ่งอ่างอึ่งอ่างนั่นแหละพี่น้อง
น้องเอ้ย
อันไปปีกายโอ้ยจะแม่นม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ถ้าแม่นว่า ไปหันมานี่เนาะหรือว่ามีคนจับกล้องให้น้องหนักเนาะพี่น้องเนาะ
ม่วนหลายพี่น้องเอ้ย
อาจจะเป็นน้องต้านเด้อพี่น้องเด้อน้องต้านเพิ่นจับกล้องแล้วผู้ที่นิ่ง สิบ่ค่อยเว้าแต่ว่าขอให้มือนิ่งๆก็แล้วกันเด้อ
<laughs> บ่ค่อยเว้า
ขอให้มือนิ่งๆแล้วก็พยายามจับกล้องนั่นแหละ เพราะว่ากล้องเฮากะถ้าบ่นิ่งบ่ได้เนาะพี่น้องกันสั่นมันหน่อยพี่น้องเลย สมราคาเนาะ ภาษีสามสี่หมื่นก็ถ้าแม่นกันสั่นลายเนาะ
แม่นแม่น
แม่นสมราคาอยู่แต่ก็ดีพี่น้องเลย
อันนี้ราคาดำเจ็ดแปดพันเนาะโทรศัพท์แม่น้องแก้มบุ๋มกับแบบว่าคันมันสั่นมันเซ็นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ได้มากแล้วเนาะ ป้าน้ำกำลังไหล ของมีแต่เจ็ดคือปีก่อนเนาะพี่น้อง
อันมันสั่นมันเซ็นบางคนแบบว่าโอ้ยสั่นเซ็นแท้เด้เพราะว่าเนาะ เฮาก็เฮ็ดแนวใดแหละจับมือนิ่งสุดสุดแหละพี่น้องเอ้ย โอ้กกบักม่วงแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง
อันพ้นน่ะตกกับสองสองชั่วโมงปลายครับชั่วโมงก็ตก
ปลาธรรมศาสตร์หลายพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าโพนเนาะพี่น้องเนาะ
ยังบ่เศร้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ ตารถฮุนไดคือเจ้ากับ
คือสิตกเบิดคืนบ่จักเนี่ย
แม่น้องแก้มบุ๋มยังบ่ได้เมื่อเลยพี่น้องเบิ่งดูนี่
เบิ่งพื้นคนอยู่พี่น้อง
ฝนน่ะแฮงจักแฮงส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายได้อยู่พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิป แต่ว่ายังลงบ่ได้อยู่พี่น้อง
แม่น
จักยามได้สิลงให้เบิ่งเนาะลงช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
จักยามใด
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆขอมาเบิ่งมาชมลูกค้ามันใหญ่ขึ้นเนาะ
แม่น ก็ขอบพระคุณ
แตกแล้วพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมครอบครัว
แต่คุณน้อยออกมายังมาของรถเขาเจ้ามาแหละ
ลูกสาวแม่ใหญ่จื้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยน้ำจนไหลเนาะ โอ้
ผมก็จะมาตากฝน
น้ำจนไหล โลดเขาเจ้าซื้อเล็กซื้อลาได้เฮ้ยนี่นะ
เอาเฮ้ยถ่ายไว้ ว้าว
ป๊า
เขาเจ้าซื้อเล็กซื้อลาพี่น้อง ได้เต็มโหลดเมื่อเนาะแต่ละมื้อเนาะ
แม่นเขาเจ้าได้มาเนาะ
อืมมาน่ะดิ
เล็กลาเนี่ยก็ราคาแพงได้ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ